สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ วันนี้ค่ะเราจะลงไปช่วยพี่น้องประชาชนในด้านใดและอยู่ในพื้นที่ใดเชิญติดตามได้ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบให้พันเอกวริศเสือยาง ที่ปรึกษาสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ1คัน เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการลาดลัดร่วมใจช่วยภัยแล้ง ประจำปี 2565 โดยมีพลตรีสุดพิชยพงศ์สุธิราวุธ เป็นประธานในพิธีณบริเวณลานหน้าพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมเธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ค่ายประจักษ์ศิลปาคม ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมพิธีเปิดโครงการ ลาดลัดร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี 2565 ตรวจความพร้อมของหน่วยบรรเทาสาธารณภัย หน่วยทหาร ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยแก้วิกฤตภัยแล้งเร่งด่วนในทุกพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ ได้จัดรถยนต์ตรวจการ รถกู้ภัยเคลื่อนที่เร็ว และรถยนต์บรรทุกน้ำ พร้อมกำลังพลร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีพลตรีสันติสุขป้อมเป็นประธาน ณ ค่ายกีฬากาวิละ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีปล่อยขบวนรถนะคะ ช่วยเหลือภัยแล้งแล้ว สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ก็ได้ร่วมแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคจำนวน 9,000 ลิตร ให้กับประชาชนในพื้นที่ ตำบลสันติสุข และโรงเรียนสองแคววิทยาคม อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาของเราตอนนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากค่ะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ปลอดภัยและห่างไกล ก็แค่เพียงปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ นั่นก็คือการเว้นระยะห่าง การสวมใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ และหมั่นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของตนเอง และอย่าลืมแพลตฟอร์มไทยชนะ สแกน QR Code เช็คอินเข้า เช็คเอาท์ออก แค่เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด-19 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ